นี่ป้าเป็นแม่บ้านของที่นี่ใช่ไหม แม่บ้านที่นี่เขาไม่มี ชุดแม่บ้านดีๆใส่เหรอ แต่งตัวสกปรกนี่กล้าเอาน้ำใส่ขันให้ฉันกินเหรอ นี่แกจะลองดีกับฉันใช่ไหมฮะ ฮัลโหลค่ะคุณชวิน ตอนนี้เจสซี่ถึงหน้าบ้านสวนของคุณชวินแล้วนะคะ
คุณเจสซี่ไปทำไมที่นั่นครับ
ก็เจสอยากจะมาดูว่า บ้านของคุณเนี่ยซ่อนสมบัติอะไรไว้บ้าง เผื่อเวลาที่เราแต่งงานกันเนี่ย เจสซี่จะได้เป็นคนดูแลไงคะ
แต่เรายังไม่ได้คบกันจริงจังเลยนะครับ
คุณชวินจะพูดแบบนี้กับเจสซี่ไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเพิ่งเดทกันครั้งเดียว ทานข้าวด้วยกันแค่หนึ่งหนเนี่ย ยังไงเจสซี่ก็จะแต่งงานกับคุณชวินค่ะ
แต่ผมเป็น
ไม่รู้ละค่ะ ตอนนี้เจสซี่ถึงหน้าบ้านคุณแล้วอะ
ได้ครับเดี๋ยวผมให้คนในบ้านออกมาต้อนรับ
เร็วๆนะคะ ร้อน
โอ้ย คุณคือ
นี่ป้าเป็นแม่บ้านของที่นี่ใช่ไหม แม่บ้านที่นี่เขาไม่มีชุดแม่บ้านดีๆใส่เหรอ แต่งตัวสกปรก รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันคือเจสซี่แคทริโอนาฉันเป็นเจ้าแม่สื่อแห่งวงการบันเทิง ฉันสามารถเขียนข่าวให้คนที่ทำไม่ดีกับฉันเนี่ยล่มจมได้เลยนะ อยากจะลองไหมล่ะ แต่ก็คงไม่กล้าเนาะ นี่ กระเป๋าของฉัน ถือแล้วก็พาฉันเข้าบ้านซะ ไปสิ ฉันร้อน
ค่ะ เชิญค่ะ
เปิดให้ฉันด้วยสิ
อ๋อขอโทษค่ะเชิญค่ะ
ยืนเบ้ออยู่ทำไมล่ะ ฉันมาถึงที่นี่ ไม่คิดจะไปเอาน้ำมาต้อนรับกันหน่อยหรอ
รอสักครู่นะคะ คุณจะดื่มน้ำอะไรดีคะ
น้ำเย็น
ค่ะ
ที่นี่น่ะเหรอ บ้านสวนของคุณชูวิน ดูธรรมดานี่ แต่เท่าที่รู้มา บ้านหลังนี้มีห้องเก็บสมบัติหนึ่งห้อง ฉันต้องรู้ให้ได้ว่ามันคือห้องไหน
น้ำเย็นๆมาแล้วค่ะ
นี่กล้าเอาน้ำใส่ขันให้ฉันกินเหรอ
คุณทำอย่างนั้นทำไมคะ
ก็จะได้ชิมไง เพราะอีกไม่นาน ฉันก็จะมาเป็นคุณผู้หญิงของบ้านหลังนี้ และคนใช้ที่ไม่รู้ใจเจ้านายอย่างป้า ถ้าไม่ปรับตัว ก็เตรียมเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านได้เลย ยืนนิ่งทำไมล่ะ ก็ไปเอาผ้ามาเช็ดสิ
ค่ะ
ลูกน้องฉันรายงานมาว่า บ้านหลังนี้มีห้องเก็บสมบัติ แต่กุญแจมันอยู่ไหนนะ ขออนุญาตนะคะ
อ้าวนี่คุณ ทำอะไรล่ะคะ
ฉันก็ทำหน้าที่คุณผู้หญิงคนใหม่ของบ้านหลังนี้ไง ฉันจำเป็นต้องรู้ว่าของสำคัญอยู่ตรงไหนบ้าง ถ้าฉันเข้ามาเป็นคุณผู้หญิงเมื่อไหร่ ฉันจะได้จัดการถูก
แต่คุณก็ยังไม่เป็นผู้หญิงบ้านหลังนี้ถ้าคุณเข้ามาคุณก็มาลื้อนั่นลื้อนี่ ถ้าคุณจะเอาอะไรอ่ะ รอให้คุณชวินกลับมาก่อนดีกว่าไหมคะ
ฉันจะลื้อ นี่กล่องอะไรอะ
ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะกล่องนี้ห้ามเด็ดขาดค่ะ
ทำไม มันมีอะไร
ก็บอกไม่ได้ก็คือไม่ได้ค่ะ
ทำไมฉันจะเปิดไม่ได้ ในเมื่ออีกไม่นานฉันก็จะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ฉันมีสิทธิ์รู้ว่าในกล่องนี้มันมีอะไร
บอกก็ไม่ได้ก็ไม่ได้สิคะ ไม่ได้จริงๆนะคะกล่องนี้
ไป ลบ
บอกไม่ได้ค่ะ
นี่แกจะลองดีกับฉันใช่ไหมฮะ
โอ๊ย
คุณเจสคุณทำอะไรอ่ะ
คุณชวิน คุณชวินค่ะ คุณชวิน ก็คุณป้านี่สิคะทำร้ายเจ๊นะเจ๊เจ็บไปหมดทั้งตัวเลยค่ะคุณชวิน คุณชวินต้องไล่ออกนะคะคนใช้แบบเนี้ย
เขาไม่ใช่คนใช้ เขาคือแม่ของผม
คุณแม่